ปรับไม่ต้องถ่ายมัน
สวัสดีครับผมนายธัญวัฒน์คงมณีครับวันนี้ ผมมากดคีย์บอร์ดบวกลบเลขครับตามเครื่องคิดเลขครับ ครับก็มาดูกันครับผม define include ก็คือ เป็นภาษา C ครับ include ไปเรื่อยแต่ว่าเราต้องมี math.h แล้วก็มี เนี่ยครับ สำหรับ MCS 51ครับ ครับจากนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับผม define port keyboard ครับ ให้เป็น port 10ครับเพราะว่าผมต่อ อันเนี้ยครับที่ D4 ถึง D7 ครับผมต่อขาบนพร้อมกันครับก็คือหมายความว่าถ้าผมจะ read จะ write ผมก็สามารถใช้ได้พอร์ตเดียวเลยครับโดยที่ไม่ต้องไปอ้างอิงพอร์ต อื่นขึ้นมาอีกครับมันก็ง่ายต่อความเข้าใจครับ ครับจากนั้นก็มาดูครับผมก็ กำหนดให้ S0 W0 เนี่ยเป็น 1800 นะครับก็คือ ให้ย่านเนี่ยเท่ากับเท่านี้ครับตามที่ผม define ไว้ครับผมต่อเข้าขา Y3 ครับพอเวลามันแบ่งเป็น3ล็อกก็คือ4บิต4บิต4บิตอย่างเงี้ยครับ มันก็จะออกมาค่า 18 1A 1C 1E อย่างเงี้ยครับก็ลองทำความเข้าใจกันดูนะครับ จากนั้นผมก็มา define อันนี้เป็นglobal ครับให้มีค่า mem ค่า k แล้วก็ eq เนี่ยมี array เป็น 8 ซึ่งเป็นของ char นะครับแล้วก็เช็ค c mark มีค่า 8 ก็เป็นของ char แล้วก็ float num 1เป็น 8 แล้วก็ answer เริ่มต้นผมกำหนดค่าเริ่มต้นให้เป็น 0 นะครับ ต่อมาวงจร delay อันนี้เป็นวงจรที่ เพื่อนๆเขาทำกันมานะครับก็ delay นี่คือเป็น delay ค่านะครับก็คือให้มัน delay จาก รับค่า i มานะครับแล้วเอาค่า i นี้มาใช้ในตัวเนี้ยครับ delay จากตัวเนี้ยถ้ามันมากกว่า0แล้วก็ลบลบไปเรื่อยอย่างเช่นผมใส่200จากฟังก์ชันอื่นมาเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ 1,000 มา 1,000 ก็จะมาเข้านี่ 1,000 ตัว i นี้ก็จะอยู่นี่ 1,000 ก็มากกว่า0แล้วก็ลบไปเรื่อยๆมันคือเหมือนเป็นการ delay ค่าอย่างเงี้ยครับ จากนั้น LCD init LCD คืออันนี้เป็น data sheet ที่จำเป็นต้องทำอย่างนี้เท่านั้นนะครับก็คือจะออก 30 30 30 38 08 06 นี่คือเป็น data sheet ส่วนค่า delay ก็จะเป็นค่าที่มากกว่าช่วงที่เขากำหนดมาให้ครับก็ทำตาม data sheet ของเขานะครับ ส่วนนี้ก็ display on display on เขากำหนดให้เป็นS0 W0 ตาม data sheet เลยครับให้เป็น0 F 0 F เนี่ยครับ data sheet ส่วน clear LCD ก็ตาม data sheet ครับ ผมก็ขออธิบายรวบยอดกับคลิปที่จานให้อัดเลยแล้วกันครับคลิปก่อนหน้านี้ก็ขอรวบยอดภายในคลิปนี้คลิปเดียว ก็อันนี้ตาม data sheet ครับ display on LCD on clear LCD ก็เหมือนกันครับ0หมดแล้วมี1ตัวท้ายครับก็จะเป็น clear 0 2ตัวแรกก็จะเป็นเนี่ยครับถ้าเป็น0 1ก็จะเป็น S0 RW1 ครับแต่นี้เป็น0 0 0หมดเลยก็ต้องใช้ S0 RW0 ครับ จากนั้นมา row column นะครับก็คือกำหนดแถวกำหนดหลักนะครับ อันนี้ก็ใส่ delay ยัดเข้ามา เอานี้ครับ ผมจะแบ่งเป็นใน 1 LCD ครับ มันจะมี 2แถวครับ เนี่ยครับถ้าแถวบนเนี่ยครับตาม data sheet จะเป็น 80 81 82 83 84 85 86 87ส่วนแถวล่างเป็น C0 C1 C2 C3 ไปเรื่อยๆนะครับ มี 16 ตัวนะครับ มี 16 ก็คือตามนี้ครับ ก็คือ 80 ครับ ผมก็ 80 แล้วกำหนดให้ค่าคอลัมน์เนี่ยครับ เป็นค่าที่รับเข้ามาครับ และให้มันบวกขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ บวกไปเรื่อยๆ บวกไปเนี่ยครับ ให้มันบวกไปเนี่ยครับ ก็สมมติว่าผมต้องการใช้แถว 1 ผมก็ใช้ 80 ถ้าใช้ต้องการใช้แถว 2 ก็เป็น C0 นะครับ จากนั้นเรามาดู R char ครับ ก็น่าจะเมาอยู่ ปุ๊บ delay ครับ R คือ read ครับ read ช้าคือส่งเข้า row column เนี่ยครับ ให้มัน read เข้ามา ว่าผมส่งแถวอะไรหลักอะไรไปนะครับ และให้มัน read ออกมาตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นมาดู W char ครับ W char คือการเขียนนะครับ เขียนลง LCD คือรวมทั้งเขียนและรวมทั้งอ่านด้วยครับ ก็คือผมตอนแรกผมอ่านก่อนครับ row column เข้าไปชี้ชี้ชี้แล้วก็เขียนลง LCD ครับ ชี้เข้าไปแล้วก็เขียนลงไปนะครับ จากนั้นมา string to LCD ครับ ก็คือเปลี่ยนให้เป็นค่า string ครับ จากค่า char เป็น string ครับ ก็คือผมก็ใส่เข้ามานะครับ เนี่ยครับ ตามนี้ครับ คือ len คือความยาวของ MSTR นะครับ และให้มันน้อยกว่า 17 เอา len น้อย ถ้า len น้อยกว่า 17 เนี่ยให้มันทำตามนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วเขียนออก LCD นะครับ เนี่ยครับ ถ้าไม่ใช่ก็ให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเรามาเปลี่ยน string ให้เป็น float นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องคิดเลขเนี่ยครับ มันต้องเปลี่ยนจาก char ถ้า char หลายๆตัวมันจะเป็น string แต่ string อ่ะเราไม่สามารถคิดค่าได้ เราต้องเปลี่ยนเป็น float ก่อน แล้วเอา float ไปคิดค่าดำเนินการ ถ้าดำเนินการเสร็จแล้วให้ออกมาเป็น string เพื่อที่จะออกมาทางหน้าจอนะครับ นี่ครับ S print F ก็คือมันเป็นเปลี่ยนจาก char เป็น string เอ้ยเป็น char ไอ้ string เป็น float นะครับ เนี่ย S คือ string print F คือ float นะครับ จากนั้นเรามาเริ่ม interrupt ครับ interrupt นี่เป็นคีย์บอร์ดของผมครับ ผมกำหนดให้ KB นะครับ เป็นถ้าเป็น 07 ก็คือรับมาเป็น 00 แล้วก็ 7 นะครับ เลข 7 นะครับ ก็คืออันนี้เป็นคีย์บอร์ดของผมที่ผมเคยอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นผมสแกนอย่างเงี้ยครับ ผมสแกนอย่างเงี้ยตามคีย์บอร์ดเนี่ยครับ ผมสแกนอย่างเงี้ยครับ สแกนไปเรื่อย สแกนไปเรื่อย สแกนแนวนอนนะครับ สแกน สแกน สแกนนะครับ มันก็จะออกมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ลองทำกันดูครับ ค่านี้เป็นค่าที่ผมเช็คฟังก์ชันครับ ก็คือให้เก็บจาก char ให้เป็น string ครับ จากนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ main ก่อนเลยครับ main ผมกำหนดให้ unsigned ค่า num เนี่ยผมกำหนดตัว num ขึ้นมานะครับ เช็คเท่ากับ0 c เท่ากับ-1ส่วนค่านี้เป็นค่าที่ set interrupt นะครับ initial LCD ก็อธิบายไปแล้ว display อันนี้คือเป็นโหมดที่เราต้องทำนะครับ fix ไว้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้มันวน loop เสมอครับ ก็หมายความว่าพอเราทำงานตามบรรทัดนี้ปุ๊บ มันจะวน loop ตรงนี้เท่านั้นนะครับ คือไม่ออกจาก loop ไหนนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าผมเช็คเท่ากับ1เนี่ย ให้มันเป็นการเลื่อนครับ เช็คของผมคือตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเช็คสมมติเช็คเท่ากับ1เนี่ยครับคือถ้าสมมติผมกดเท่ากับกด9กดอะไรเงี้ยเรื่อยๆเนี่ยผมกำหนดให้เช็คเท่ากับ1ในกรณีที่เช็คเท่ากับ1เนี่ย ในกรณีที่เช็คเท่ากับ1ผมให้เอา c เนี่ยเลื่อนไปอันหนึ่งเพราะผมกำหนด c ไป-1ครับเหมือนผมเอาตัว c เป็นตัวเลื่อนครับเลื่อนคอลัมน์ครับเป็นกำหนดให้เลื่อนคอลัมน์เนี่ยครับ w char LCD เนี่ยผมให้เอาตัว c เป็นการเลื่อนคอลัมน์ส่วน0นี่เป็นแถวนะครับผมกำหนดให้เป็นแถวที่0นะครับก็คือถ้าออกหน้าจอถ้าผมเขียนเข้าไปเนี่ยให้มันออกแถวที่0แล้วก็หลัก ตัวนี้ครับ c ก็จะเลื่อนไปเรื่อยส่วนค่า mem นี้จะเป็นค่าที่ผมกำหนดเข้ามานะครับ เนี่ยครับถ้ากดอะไร เนี่ยครับ mem ก็จะเท่ากับตัวนั้นนะครับก็คือกำหนดแบบสัญลักษณ์นะครับมันอันนี้เป็นแค่ char เฉยๆนะครับแต่ยังไม่ใช่เป็น float เลยนะครับ ผมกำหนดเข้ามาเรื่อยๆครับก็มันก็จะเขียนมาหน้าจอ นะครับ แล้วจากนั้นผมมาเช็คฟังก์ชันก็คือเช็คเข้า num เลยนะครับเอาค่าเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยเช็คเข้าไปนะครับ เช็คฟังก์ชัน นี่ครับเช็คฟังก์ชัน นี่ครับมันจะเปลี่ยนจาก char ให้เป็น string ก็คือ char ที่ผมรับมาแต่ละอันเนี่ยให้เปลี่ยนเป็น string นะครับ จากนั้นพอมันเป็น string ปุ๊บผมก็นำไปคำนวณเลยครับว่า ทั้งหมดที่หน้าจอที่ผมรับมา มีกี่ตัวเนี่ยครับเอาไปเช็คว่า เป็นเครื่องหมายหรือเป็น ตัวเลขครับ ก็ไปที่เช็ค เนี่ยครับเช็ค num mask ครับก็คือตัวเลขเครื่องหมายครับ เช็ค num mask อยู่นี่นะครับ ก็คือที่ผมต้องการทำคือผมกำหนดตัวแปรมานะครับ 5i มาเนี่ย คือ for ผมจะเป็นอย่างนี้ครับ for loop ผมจะเท่านี้ เนี่ยครับ for loop ผมจะขนาดนี้คือเช็คว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเครื่องหมายเนี่ย ให้มันเข้า if นี่ครับ เช็คทุกตัวครับ if อยู่แค่นี้คือถ้าเป็นเครื่องหมายอ่ะมันจะเข้านี่หมดเลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เครื่องหมายอ่ะผมก็จะเปลี่ยนจาก string ให้เป็น float ครับถ้าเป็นเครื่องหมายผมก็เอา mark j เนี่ยมารับ แต่ซึ่งตัวมันต้องเป็นตัวแปร j นะครับ ก็คือหมายความว่าจะสแกนไปเรื่อยแล้วก็เก็บที่สมมติเริ่มที่0เนี่ยครับผมเริ่ม j ที่0ก็จะคือเจอเครื่องหมายอะไรก็เก็บมาเป็น array ตัวที่1 2 3 4 5คือเก็บบวกลบคูณหารไล่ลำดับมาเรื่อยๆครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวมาอธิบายกันว่าทำไม เวลาบวกลบคูณหารแล้วทำไมมันถึงทำคูณหารก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยอธิบายในตอนถัดไปก็คือ ตอนนี้ผมก็เก็บเครื่องหมายก่อนเพื่อให้มันรู้ลำดับว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลังนะครับ ผมก็ได้เก็บค่าอันนี้ไว้หมดนะครับ เริ่ม j เท่า0แล้วผมก็ j บวกบวกเนี่ยครับพอเจอนี้ก็จะเจอ j แล้วก็ j บวกบวกเนี่ยครับ ซึ่งมันจะคนละตัวแปรกับ i นะครับ จากนั้นถ้าไม่ใช่ปุ๊บ ถ้าไม่เจอเครื่องหมายผมก็คือ ถ้าไม่เจอเครื่องหมายผมก็ else เลยครับ ก็จะเพราะฉะนั้นทั้งหมดจะเป็นตัวเลข ผมก็กำหนดตัวแปร p มาครับ p กับ j กับ i ก็คนละตัวนี่ครับ ก็คือผมเริ่มที่ว่าถ้าเจอ eq นะครับ ถ้าเจอตัวเลขแรกเนี่ย ผมก็เช็คว่า ผมเอาตัวเลขนั้นอะมาเลยครับ แต่ถามว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหน สิ้นสุดก็ต่อเมื่อEQ ถัดไปของผมครับ i บวก1เนี่ย เจอเครื่องหมายพวกนี้ครับ ผมก็จะตัดค่านั้นมาเลยครับ ตัดค่าถึงสิ้นสุดก่อนหน้าครับ ตัดมาแล้ว a to f แปลงเป็น float เลยครับ ก็คือให้มาเก็บใน num k ครับ แล้ว k บวกบวกก็คือ ผมก็จะได้ค่า mark เนี่ย array หนึ่ง ได้ค่า num array หนึ่งนะครับ ก็คือแต่ละ array มันคนละ ค่า k กับค่า j มันคนละอันกันนะครับ คราวนี้เราก็จะรู้ตำแหน่งว่า num ผมคืออะไรมั่งไล่มาไล่มาไล่มา แล้วก็รู้ mark ตำแหน่งของ mark นะครับ จากนั้นเรามาทำต่อเลยครับ ตอนนี้เรารู้2ตำแหน่งแล้วนะครับ ตำแหน่งของเครื่องหมายแล้วก็ตำแหน่งของ ตัวเลขครับ จากนั้นผมมา calculate เลยครับ ก็คือการคำนวณค่านะครับ คำนวณค่า นี่ครับคำนวณค่าผมอยู่นี่นะครับ คำนวณค่าคือถ้าเจอคูณเนี่ย ผมก็เช็คว่าตัวถัดไปเป็นลบหรือเปล่านะครับ ถ้าตัวถัดไปเป็นลบนะครับ ให้มัน pointer มันชี้ที่นี่ครับ ที่ตัวก่อนหน้าแล้วยัดลบเข้าไปนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ให้ตัว pointer ชี้ที่ตัวถัดไปแล้วก็ยัดลบเข้าไปนะครับ เป็นการชี้เฉยๆครับ แล้วก็ยัดลบเข้าไปแล้วก็มาคูณกันครับ จากนั้นมาดูหารครับ ถ้าเจอหารเนี่ยครับ ให้ pointer ชี้ที่ตัวถัดไป แล้วก็ตัวก่อนหน้ามาหาร แล้วก็ยัดค่าศูนย์เข้าไปนะครับ คือผมจะทำการเก็บคูณหารลบเข้าไปครับ แต่ถ้าบวกผมจะไม่เก็บ ผมจะเก็บแค่ตัวเลขนะครับ เก็บแค่ตัวเลขอย่างเดียว ก็คือ num 1เท่ากับ num 1เนี่ยเลยครับ s s เนี่ยครับ คือถ้า เจอลบเนี่ย ผมก็จะยัดค่าตัวถัดไปเนี่ย ยัดค่าลบเข้ามาครับ คือยังไงอะ คือถ้าเจอคูณหารอะให้มันทำกันเลย แต่ว่าถ้าเจอลบอะให้ยัดค่าลบเข้าไปในตัวถัดไป แล้วถ้าไม่ใช่ก็คือ ให้เก็บค่าเดิมนะครับ หลังจากนั้นผมก็ for นะครับ ก็คือ num ผมเนี่ยจะเป็น array ครับ array s เนี่ยครับ ผมก็ for ปุ๊บผมก็จะเอา answer ผมกำหนดในglobal ไว้แล้วนะครับ ว่า answer เท่ากับ0ครับ ตัวแรกเท่ากับ0พอ num 1ผมเท่ากับ1เนี่ย0ก็จะไปบวก1แล้วมาเก็บค่านี้ครับ แล้วต่อไป answer ผมก็จะอัปเดตค่าเป็นค่า1นะครับ ก็คือผมจะได้เขาเรียกว่าอะไร ได้ค่ามาคือหลักการคิดก็คือ เอามันคูณหารก่อน แล้วก็ลบก็คือยัดลบเข้าไปในพจน์ถัดไป แล้วที่เหลือก็มาบวกกันหมด มันก็จะเป็นการคูณหารก่อนบวกลบนะครับ โดยที่เรารู้ตำแหน่งด้วยครับ เรามาดู code block กันก่อนนะครับ ผมจะเปิด code block ให้ นี่ครับ code block อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวก่อน ใส่ค่าก่อน นี่ครับ ผมก็จะใส่ นี่ครับ ยกตัวอย่างมาก็จะได้ค่านี้ครับ code block ผม จากนั้นเรามาดูวงจรแล้วผมก็จะคีย์ค่าให้มันตรงกันเลยครับ ผมคีย์เป็นว่า 4 5 4 5 4 คูณ โอ้ยผิด 4 5 4 5 4 คูณ 9 ลบ 5 บวก 2 หาร 7 4 5 4 5 4 คูณ 9 ลบ 5 บวก 2 มันเต็มนะครับ ผมไม่ได้คีย์ไว้ เพราะว่ามัน overflow เรามาทำกันใหม่เลย เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง พลาด พลาด หืมหืม
กด present ไปแล้วต้องดูใหม่
อ๋อ
เอ้าทำไมมัน refresh ไม่ได้อะ
แป๊บหนึ่งพอแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมถ้าอัดได้ดูใหม่ครับ